สวัสดีครับคุณมดครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับจะมาอัพให้ทุกท่านได้ดูนะฮะสองอาทิตย์ผ่านไปก็มะขามใบแคระ ยอดฮิตนะครับ นะของคุณมดนะครับต้นนี้ นะตอนนี้ราคาขึ้น สองหมื่นห้าพัน แต่ผ่านไปพรุ่งนี้อาจจะราคามากขึ้นนะครับ ก็ล้อกันเล่นนะครับเดี๋ยวราคาจริงเท่าไหร่ต้องมาคุยกับคุณมดกันแล้วกันนะครับไม้ต้นนี้เป็นไม้ที่สร้างฟอร์มไว้ สวยงามเป็นไม้เสียบเท่านั้นเองราคาเท่าไหร่นะมันอยู่ที่ความพอใจ นะครับถ้าเราชอบมันก็สามารถที่สร้างซื้อได้นะครับ ไม้ต้นนี้นะครับคุณมดเป็นไงครับพอใจไหม
ก็พอใจในระดับหนึ่งครับ เป็นต้นแรกด้วยครับอาจารย์
นะครับ โอเค แต่ผมสังเกตนะคุณมดนะมันมันเต็มกว่าเดิมนะมันเป็นชั้นแล้ว
ต้นต้นนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ เพราะมัน
เนี่ยมันเป็นชั้นแล้วเนี่ยแยกแล้วนะ
มันจะจบแล้วอะครับ
โอ้โหเนี่ยเป็นชั้นหมดแล้วครับ นะ เอาไงดีทีนี้ นะจะซื้อก็ไม่มีตังค์นะครับตอนนี้หมดแล้ว เนี่ยมันเป็นชั้นแล้วครับเนี่ยมันเป็นเหมือนก้อนเมฆเป็นชั้นเป็นชั้นอย่างนี้จะเริ่มสวยครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แต่ถ้ามันออกเต็มเมื่อไหร่นะมันก็จะเป็นพุ่ม
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้พุ่มเราก็ต้องซอยถูกไหมคุณมด
เดี๋ยวผมต้องผมจะไม่ให้มันเป็นก้อนเดียวครับ ผมจะซอยเปิดเป็นช่องไฟไว้ตลอดเลยครับอาจารย์
อืมให้มันสวย
ครับ
ไม่ให้ดูเป็นจังหวะจากโคน นะครับต้นนี้สวยสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ อย่าเพิ่งมาซื้อนะครับเดี๋ยวผมไม่มีรีวิว <laughs> นะเดี๋ยวเอาไว้รีวิวก่อนนะนี่แหละเอาไว้เป็นกรณีศึกษาเป็นไม้ตัวอย่างสำหรับสร้างงานบอนไซทรงต้นเอี้ยวนะฮะทรงต้นมาตรฐานของไทยที่นิยมมากที่สุด คุณหยางอิงถามว่าทำไมประเทศไทยถึงสร้างแต่ทรงนี้ มันเป็นเอกลักษณ์ของไทยครับ ถ้าต่างประเทศเวียดนามก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคุณโมนะเขาจะบิดเอี้ยวนะไม่ว่าเล็กหรือใหญ่
ครับผม
นะครับก็แล้วแต่วัฒนธรรมการสร้างไม้ของแต่ละประเทศแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าเราชอบแบบนี้เราทำเอี้ยวก็ได้นะครับทำเอี้ยวทำบิด ทรงอิสระเสรีก็ได้นะครับผมให้ดูนะคุณมดช่วยหมุนหน่อยครับ นะนี่หน้าไม้นะครับ
ครับหน้าไม้
โอเค หน้าไม้ก็คือกิ่งหลังอยู่ตรงข้ามกับหน้าไม้ท่านก็สังเกตเอาเนี่ยเต็มแล้วครับเต็มแล้ว นะครับเรียบร้อยครับเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับผม ได้สักประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
นะ นะเก้าสิบไม่ถึงร้อยนะครับ
ครับผม
เพราะว่ายังยังแตกได้อีก
ยังต้องรอชุดพวก
ตรงนี้ตรงนี้ยังแหว่งอยู่
รอชุดนี้ครับ แล้วก็เนี่ยพวกแขนงรออะไร
อ่าพอพอแขนงลงมาอีกสักสอง
ครับผม แต่คือเมนเมนอะไรอ่ะ
จึกสองจึก
ครบหมดทุกอย่างแล้ว
เออนะ
ก็รอตัดกระชับเขาไปเรื่อยๆให้รายละเอียดเขามันแน่นแน่นกว่าเดิมแค่นั้นครับ
เออ ไม่ต้องเข้าลวดนะนะ
คือมันมัน
บางจุดบางจุด
มันอาจจะเข้าแขนงที่แตกใหม่เล็กๆน้อยๆอะแต่พวกเมนหลักห้ากิ่งหลักหกกิ่งหลักเนี่ยคือไม่ต้องแล้วครับอาจารย์
อืมนะ เพราะนั้นมันมันซับมันไม่ต้องแล้วไอ้ซับย่อย ในส่วนของซับย่อยครับที่จะต้องรายละเอียดออกไปอีกนิดนึง
ครับ
พอเราเข้าลวดจุดนี้มันก็จะเต็มออกมาพอดีนะครับนะ อ่าสร้างได้นะครับที่รีวิวให้ทุกท่านได้ชมก็เพราะว่ามันสร้างได้ ในจากกิ่งเสียบเพราะนั้นท่านเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปต่อไปนะมันจะมีอยู่ที่ดูความก้าวหน้ากันแล้วกันอัพให้ดู นะครับอัพให้ทุกท่านได้ดูว่ามันสร้างได้ท่านก็ นะลองไปสร้างดูหาตอหาอะไรมานะครับในส่วนของมะขามบอนไซใบแคะเดี๋ยวนี้มีขายทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ซื้อสวนไหนก็ได้นะคุณมนนะกิ่งเอาไปเอาไปปลูกแล้วไปเสียบ
ครับ
นะครับแต่ต้นนี้มีต้นเดียวในประเทศไทย บอนไซเนี่ยมันมีหนึ่งเดียวในไทยจริงๆในโลกในโลก
<laughs>
จะทำให้เหมือนเดิมไม่เหมือน
ไม่เหมือนแล้วครับอาจารย์
นะทรงเดียวนะครับในในโลกเลยครับนะฮะ
เดี๋ยวผมซอยเสร็จเดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันครับ
โอเคนะถ้าถ้านั่นก็เรียบร้อยเลย เนี่ย โอ้โหสวยงามมากเลยครับ
ผมขอซอยแป๊บ
นะเป็นไม้ที่ โหน่าสร้างน่าหลงไหล ก็ใช้เวลาแค่ปีเดียวนะครับที่สร้างต้นนี้จริงๆแล้วปีเดียวจริงๆนะคุณมนนะ นะครับมันสร้างไม่นานครับแต่ว่าต้องใส่ใจใส่ใจอย่างไรเดี๋ยวจะไปดูในคลิปต่อไปจะสอนวิธีแนะนำวิธีการสร้างมะขามบอนไซแคระข้อต่อข้อไปดูกันนะครับ